ได้ความสุขด้วยกันอยากมอบรอยยิ้มให้กับเด็กๆบนดอยด้วย <laughs> แล้วก็ จะเปิดคาเฟ่ที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ร่างแบบไปหมดแล้ว แล้วก็จะมี backdrop ให้ทุกคนได้ไปถ่ายรูปกันเยอะๆเลยของ backdrop ของ ปฏิทินในปีนี้ พาร์ทโครงการ <laughs> อันนี้เป็นคือความใฝ่ฝัน อันนี้ว่าฝันอยู่ใช่ไหมฝัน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 ไปเยอะๆ และคราวนี้ปีหน้าตื่นขึ้นมาความฝันหายแบบนี้ แต่เราดูว่ามันจะทำได้ไหมอันนี้คือตั้งเป้าไว้แล้ว แต่ไปไปโอริโอในอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นายมันบ้า
เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ในความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกส
ขอให้ความฝันของปายเป็นจริงทุกอย่าง
ลายแต่สิ่งที่ไม่คลาย
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ขอคิวมางานวันเด็ก วันเด็กน่าจะมีแจกของนะ เดี๋ยวดูกันก่อน ว่าวันเด็กเราจะไปทำอะไร มีงานคู่อีกไหมมี งานคู่มีทุกเดือนเลยนะ ลองลองดู งานคู่ก็มีครับ ก็เติบโตไปพร้อมๆกันในทุกๆการก้าวเดิน เผลอๆถ้ามัน ก้าวไปได้ดีก้าวไป ถ้าก้าวแรกมันมั่นคงก้าวต่อไป มันจะทำให้เราล้ม มันจะทำไม่ทำให้เราล้ม มันจะทำให้เราล้มยาก เผลอๆ ซี เอ็น พี ถ้ามันเข้าเซ็นทรัลหรือว่าเข้าห้างอะไรพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่ซูเปอร์เซอร์ไพรส์ในชีวิตของเด็กคนหนึ่งมาก วันเกิดปีหน้าจัดไหม เดี๋ยวรอดูครับ รอดูว่าปีหน้าจะเป็นแบบไหน แต่ปีนี้ก็คือเต็มที่สุดยอดมากแล้ว กลับไปทีไรก็ยังคิดถึง เวลาเรากลับไปดู ของวันเกิด ซี เอ็น พี อะไรแบบเนี้ย เรากลับไปดูมันมีความสุขทุกครั้งเลย มันมีความสุขที่ได้กระโดดขึ้นเวทีกับพี่ๆพาราดอก มันมีความสุขที่เห็นทุกคนมารวมกันมาร่วมปาร์ตี้ด้วยกัน มันดีใจที่ทุกคนมาร่วมเป่าเค้กด้วยกัน
เธอยังอยู่
มากกว่าเงินทองมากมาย มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับ ก็คือได้เห็นรอยยิ้มของทุกคน ได้เห็นว่าวันนี้ทุกคนมารวมกันมา มีความสุขด้วยกันมากกว่า
ไป ใจอาจแกสลายแต่สิ่งที่ไม่คลาย
เราดีใจที่ได้ไปอยู่ความสุข มันเกิดพี่จากกรุงเทพ ก่อนที่จะจากกรุงเทพต้องดูก่อนนะต้องดูก่อนว่าจะไปที่ไหน อันไหนที่ปายไม่กล้าทำลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูนะปาย ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไป บางอย่างเราก็ไม่รู้บางอย่างเราก็ ค่อยๆเริ่มต้นทำพร้อมกับทุกคนเลยจริงๆต้องบอกว่า เราก็เป็นพนักงานคนหนึ่งเป็นพนักงานกราฟิกก็ตั้งแต่ทีแรก จนมาถึงวันนี้มันก้าวมาเยอะมันก้าวจากความไม่รู้นี่แหละ
ความรักฉันมันไม่เหมือนในหนัง ฉันคือตัวรักที่ต้องตายไม่เคยได้รักเธอ จากที่เธอหาย ใจของฉันถูกทำลายอีกครั้ง เธอไม่
แล้วแต่ละวัน อาจจะอัปเดตชีวิตช้าแบบ slow life แบบว่าเหมือนวันนี้ทำฟันมาเสร็จแล้วก็ผึ่งก็ค่อยอัพรูปหรือว่าวันนี้เราไปไหนมาไหนเราอาจจะไม่ค่อยได้อัพรูปตอนขับรถเท่าไหร่แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นอีกระดับหนึ่งว่า เออ เราอยากไปไหนเราก็ไปก่อนถ้าตรงไหนเรามีความสุขเราก็ความสุขมันล้นเราก็อยากแบ่งให้ทุกคนได้ได้มีความสุขไปด้วยกันอาจจะไม่ค่อยอัพคลิป TikTok เยอะแต่ก็จะไม่หายไปไหนครับยังคงอยู่ อ่ารอไปประกาศจากพี่อ้อมอีกค่ะก็มีอัดเพลงอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนเดิมครับอยู่ที่สตู เป็นเพลงที่พี่อ้อมอินคาเป็นคน คนคุมอัดเองด้วยครับในกลางเดือนธันวานี้น่าจะได้ฟังใน ต้นปีหน้า <laughs> อย่าหายไปไหนก็ ไม่ได้หายไปไหนครับ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ต้องอัปเดตบ่อยๆมันก็ต้องอัปเดตเป็น เป็นบางครั้งบางคราวบ้าง ในในความเป็นจริง ในโลกของความเป็นจริงของเราอะ เราก็เติบโตมาจากตรงนี้มันก็ มันก็เป็นสิ่งที่มันขาดไม่ได้ แต่ถ้า มันไปข้างหน้าด้วยมันมันคุมอะไรหลายอย่างเราไม่มีเวลาที่ จะมา แบบ เราชอบนะเราชอบที่บรรยากาศใน TikTok เราชอบเลื่อนดูคลิปใน TikTok เราชอบอะไรทั้งหมดเลยแต่บางครั้ง เราก็เล่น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 คลิปไปบ้างเนาะ
ตั้งแต่ได้พบกันวันนั้น
แต่อาจจะไม่ได้
ไม่เคยจะเสียใจสักครั้งที่
ไม่ได้ จ๋าเหมือนแต่ก่อนแล้วไม่ได้ อัพเยอะขนาดนั้น อาจจะเป็น feel หรือเป็น
เชื่อแล้วว่าโลกนี้มีสวรรค์
เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ แรงบันดาลใจ
ตั้งแต่ที่เราได้เจอกันฉันรักเธอ เสมอไป ยินดี
มองโลกด้วยความเข้าใจมากขึ้นใช่
ยินดีที่
มันอาจจะเป็นโลก เป็นโลกของพี่พี่ เอฟ ซี โลกของปายมารวมกันแล้ว
ในทุกทุกอย่าง
มันเป็นโลกที่
ที่ได้เจอ
พี่ครึ่งหนึ่งปายครึ่งหนึ่งแล้วมาผสมด้วยกัน
เสียใจเลยสัก
แต่ก่อน
และฉันยิน
เราอาจจะเทให้กับ งานหรือเทให้กับ สิ่งที่ เราแบกคำว่าบุคคลสาธารณะมามามาเสมอโลกของเรามันก็เลยไม่ค่อยกึ่งกลางมันจะเป็นโลกอย่างนี้โลกพี่ๆแล้วก็เรามีเสี้ยวหนึ่งแต่ตอนนี้เราแบ่งครึ่งหนึ่งปลายครึ่งพี่ครึ่งแล้วก็มา balance เข้ากันในชีวิต อืม
เชื่อไหมว่าโลกนี้มีสวรรค์ ตั้งแต่ที่เราได้พบกันฉันรักเธอ
อืม ใช่รู้จัก TikTok เพราะน้องปาย ดีใจดีใจ ก็เหมือนรสหวานที่ใบเคยบอกว่า รสชาติในชีวิตมันอาจจะขมนะครับ แต่ ถ้าเวลาผ่านไปเยอะๆความทรงจำมันจะมีรสหวาน ชีวิตของเราในทุกวันกว่าจะผ่านอะไรได้ไปในแต่ละอย่าง ลองยกความรักขึ้นมาความรักขึ้นมา เราเคยรักคนคนหนึ่งมากๆรักเขาดูแลเขาอย่างดีที่สุดในในระหว่างการเดินทางมันจะมีรสชาติขมขึ้นมาเพราะว่ามันไม่ได้มีความสุขแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราได้มองย้อนกลับมามันจะกลายเป็นรสหวานทันทีเพราะความทรงจำในช่วงนั้น เราโฟกัสแต่ บางอย่างที่มันไม่ดีจนลืมว่า บางอย่างที่มันไม่ดีตรงนั้นแหละมันคือสิ่งที่ดีที่มันแฝงอยู่ในนั้น คุณ ในทุกทุกอย่าง ไม่เคยเสียใจเลยสักครั้ง อืม รักผม ก็รักทุกคนมากๆครับ อยากอ่านหนังสือที่ไปเขียน เคยตั้งใจจะเขียนหนังสือเขียนได้ประมาณหน้าหนึ่งเอาหนังสือ เอาสมุดพกไปตลอดเลยเขียนได้ประมาณหน้าเดียวแล้วก็เลิกเขียนเลย อืม ใช่วันข้างหน้าก็ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่วันนี้ แต่วันนี้รู้สึกรัก ก็จะบอกว่ารัก แต่วันข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ ปอยเป็นคนหนึ่งที่ ความรู้สึกมันมาก่อนเสมอ ถ้าวันนี้บอกว่ารักพี่ๆแฟนคลับทุกคนมากนี่คือมาจากหัวใจ ต่อให้ สิบปีข้างหน้า มาให้พูดความรู้สึกของวันนี้ก็ยังคงบอก ก็ยังคงบอกทุกคนเสมอว่าปายก็รักทุกคนมากๆนะ เวลาที่เดินล้มหรือเดินพลาดมันมักจะเสียใจมากๆเพราะว่า เราเป็นคนเด็กคนหนึ่งที่ไม่อยากทำให้ใครเสียใจ ถ้าทำให้คนเสียใจความเสียใจของเรามันจะคูณสองเข้าไป เราถึงพยายามให้มันมากเวลาเราจะเดินไปก้าวเดินไปที่ไหนเราจะเดินด้วยความระมัดระวังตลอดอาจจะเหมือนว่า ปายแม่งใช้ชีวิตเฉยชาไปใช้ชีวิตแบบเฉยเฉยมาก โอ้โหแต่ข้างในมันแบกรับเยอะ กว่ามันจะเดินก้าวไปได้มันก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง
ไม่อาจเยียวยาความมืดให้ใจฉัน
อืม
พยายามขอพรได้จากตัวเธอ ยังต้องผิดหวัง
ดีใจนะที่เขาใช้ชีวิตได้มากขึ้น การมองคนต้องมองให้ขาดเพื่อตัวเอง <laughs> ไปเป็นคนหนึ่งที่ เพื่อนอาจจะไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เพื่อนทุกคนคือ เพื่อนที่ไปรักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆในแก๊งอามิโค ใจแรกใจใช้กับไปได้นะ ใจมัน มันสั่งให้เราทำ ต่อให้รู้ว่าเส้นชัยมันไม่มีอยู่จริง แต่เขาจะเดินไป ถ้าเรารู้สึกอยากจะเดินไป <laughs> มันก็ผิดพลาดได้ ก็ล้มเองเจ็บเองลุกขึ้นเองนักเลงพอ อะไรแบบเนี้ย เดินไปข้างหน้าถึงมันจะนันยาก อย่างน้อยก็ได้เดินไป เหมือนทำสิ่งเรคคอร์ด ทำยากแค่ไหนก็จะเดินไป เดินไปด้วยคานไปก็คานไป กลิ้งไปก็กลิ้งไป แต่ขอให้เดินไป ทำไมวันนี้มันซีเรียสแท้ มันก็ซีเรียสทุกวันเลย
เพื่อกอบกู้เศษหัวใจฉันไว้ยังคง
อืม มันก็ซีเรียสทุกวัน บางอย่างมันก็ไม่น่า toxic ใส่ชีวิตเนาะ
เศร้าที่เขาบอกไว้
ยังต้องเหงาไม่ว่า
ฤดูกาลไหน
หมดแล้วสิบก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกทุกคนเลย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ ห้าพันเก้าร้อย ท่านด้วย เยอะมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่เวียดนาม ก็ฝากด้วยนะครับ มันมี live stream มีเรียลลิตี้ พรุ่งนี้มี อ่า นุกปาย พี่ป๊อป แล้วก็น่าจะมีอาจารย์เปิ้ลไปด้วย เป็นตัวแทนของบ้านสิงห์ รอในกลุ่มแล้ว ได้ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมเก็บกระเป๋า เดี๋ยวกำลังจะไปเก็บแล้ว ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกคนพักผ่อนเยอะๆ กินอาหารที่มีประโยชน์ เธอมีคนเดียวในโลกนะครับ
คืนที่ดาว
ไปดีกว่า สวัสดีหกพันท่านด้วย โอ้โห ขึ้นมาเยอะแล้ว พอเราจะไปปุ๊บขึ้นมาปั๊บ
ความ
ฝันดีล่วงหน้านะครับทุกคน ขอบคุณของรางวัลทุกชิ้นที่มอบให้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบาย
ในความเงียบงัน